อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดธกสออกมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวแล้วก็พี่น้องเกษตรกรกลุ่มชาวสวนยางพาราค่ะอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะอาจจะมีแนวโน้มในการปรับราคาขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะวันนี้ธกสคาดการสินค้าราคาในเดือนกรกฎาคมเป็นแบบไหนและเป็นข่าวดีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนข่าวดีแบบนี้ไม่ควรพลาดค่ะข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกเหนียวมีแนวโน้มในการปรับขึ้นแน่นอนรวมไปถึงยางพาราติดตามข้อมูลกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนายสมเกียรติกิมวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสออกมาเปิดเผยนะคะว่าศูนย์วิจัยและก็พัฒนานวัตกรรมธกสคาดการราคาข้าวในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทถึง เก้าพันสองร้อยหก บาทต่อตันค่ะเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เนื่องจากว่าคำสั่งซื้อล่วงหน้าของประเทศคู่ค้าเพิ่มขึ้นอย่างมากจากความกังวลในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารโลกทำให้ประเทศต่างๆกำหนดมาตรการจำกัดการส่งออกอาหารประกอบกับความต้องการในการใช้ข้าวเพื่อผลิตอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นค่ะทีนี้มาดูในส่วนของด้านข้าวเปลือกหอมมะลิราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสี่ บาทต่อตันเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า อยู่ที่ถึง ศูนย์จุดเก้าสี่ นะคะเนื่องจากว่าความต้องการของประเทศคู่ค้าเพิ่มขึ้นจากแนวโน้มเงินบาทอ่อนลงนะคะจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางธนาคารกลางสหรัฐด้วยค่ะส่วนข้าวเปลือกเหนียวนะคะเมล็ดยาวราคาจะอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทถึง เก้าพันสองร้อยสี่สิบสาม บาทต่อตันเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ถึง หนึ่งจุดแปดศูนย์ เนื่องจากว่าปริมาณผลผลิตข้าวเหนียวลดลงเพราะว่าราคาในปีที่ผ่านมาไม่จูงใจในการผลิตข้าวเปลือกเหนียวนาปีเท่าไหร่ทำให้เกษตรกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันเอ่อภาคเหนือตอนบนนะคะผลิตข้าวเหนียวไว้รับประทานในครัวเรือนเท่านั้นแล้วก็ไม่มีการกระจายไปยังภูมิภาคอื่นค่ะราคาจึงสูงขึ้นค่ะ แล้วก็ข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยเช่นกันนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ก็มีการปรับราคาขึ้นด้วยเช่นกันโดยยางพาราแผ่นดิบราคาจะอยู่ที่ หกสิบสอง บาทถึง หกสิบสองบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดหกแปด ถึง หนึ่งจุดแปดสาม ค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามาตรการในการผ่อนคลายล็อกดาวน์ของทางจีนของทางประเทศจีนนะคะส่งผลให้ผู้ประกอบการกลับมาดำเนินการผลิตได้ตามปกติแล้วก็มีในส่วนของการผลิตรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นประกอบกับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังสูงนะคะส่งผลให้ราคายางสงเคราะห์เพิ่มขึ้นแล้วก็ต้นทุนการผลิตถุงยางสงเคราะห์นะคะสูงขึ้นจึงทำให้ความต้องการยางธรรมชาตินะคะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการ ซื้อมากขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งธกสก็ออกมาคาดการณ์แนวโน้มราคายางพาราจะมีการปรับขึ้นในเดือนนี้เอาละค่ะ ทั้งยางพาราทั้งข้าวก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ